สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอนวอลเล่คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสารสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่จัดขึ้นที่โคราชในขณะนี้ครับ ซึ่งเมื่อวานก็มีทีมของสาวไทยของเราที่ได้ไปร่วมทีม ก็คือสโมสรนินบินจากเวียดนามนั่นเองครับ แล้วก็มีสาวไทยของเราหนึ่งคนก็คือน้องเฟิร์นวริศรา ซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือดีอยู่แล้วครับสำหรับเกมบุกที่ค่อนข้างมีคุณภาพอยู่แล้ว และเมื่อวานก็สามารถช่วยทีมได้อย่างยอดเยี่ยม สร้างความประทับใจให้กับกองเชียร์หรือว่าแฟนๆของเวียดนามได้เป็นอย่างดีเลยครับ โดยล่าสุดแฟนๆกองเชียร์เวียดนามได้มีการชื่นชมน้องเฟิร์นวริศราสาวไทยของเรากันสนั่นเลย โดยแอดมินได้ไปพบเจอมาแล้วก็มีการแปลมาฝากทุกคนกันนั่นเองครับ โดยแฟนๆเวียดนามได้มีการบอกว่าการที่นินบินจ้างน้องเฟิร์นนี้ถือว่าเป็นการจ้างตัวต่างชาติที่คุ้มค่ากับเงินมากๆ แล้วแอดมินของเวียดนามเขาก็มีการตอบกลับครับว่านี่แหละคือความสามารถของวอลเลย์บอลสาวไทยของเรา ในขณะที่อีกท่านหนึ่งเขาก็บอกว่าน้องเฟิร์นเป็นตัวตบที่วิ่งเร็วโจมตีเร็วมีความสะดุดตานั่นเองครับ นี่แหละครับถือว่าเป็นกองเชียร์ของเวียดนามที่มีการยอมรับในฝีไม้ลายมือของสาวไทยของเรา โดยถึงกับมีการอวยยศแล้วก็ชื่นชมเลยว่าการที่สโมสรเวียดนามที่มาชิงแชมป์เอเชียในประเทศไทยของเรา แล้วก็จ้างน้องเฟิร์นมาเล่นนี้คุ้มค่าตัวสุดๆไปเลย นี่แหละครับถือว่าเป็นดาวรุ่งของไทยอีกคนหนึ่งที่ถึงแม้ว่าส่วนสูงจะไม่ได้สูงมากมายขนาดนั้น แต่ฝีไม้ลายมือก็ถือว่าไม่ธรรมดามีความคล่องตัวอย่างที่เขาบอกจริงๆครับ เอาเป็นว่าก็มารอติดตามพัฒนาการของน้องเฟิร์นกันต่อไปครับสำหรับอนาคตอันใกล้นี้เราก็มารอดูน้องกันครับ อนาคตอาจจะได้เห็นน้องร่วมทีมชาติไทยของเราในการช่วยพี่ๆทำแต้มแบบนี้ก็เป็นได้ครับ